อันนี้ขี่จากศาลเจ้าโรงเกือก ไปไหว้เจ้าที่ศาลเจ้าโจวซือกงค่ะ ภาพสวยๆนะถ่ายรูปค่ะ บ้านเก่าแก่เป็นร้อยปีแล้วนะคะ แล้วก็ด้านในมีสระว่ายน้ำอยู่กลางบ้านเลย สวย บ้านโซ่เฮงไถ่ เข้าชมต้องมีแมสนะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ติดต่อเจ้าของบ้าน แล้วก็ต้องสั่งน้ำดื่มค่ะ เขามีเขามีน้ำดื่มบริการ หนึ่งออเดอร์ต่อหนึ่งคนนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้านหน้า แต่ว่าตอนนี้สระว่ายน้ำมันไม่สวยแล้วอะตอนพี่เพนมาคือสีฟ้าสวยมากอะ ให้ชม ให้ชมแค่เท่านี้พอนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซากรถ มาถ่ายรูปชิคๆได้ ถ่ายออกมาก็สวย แล้วก็เดินไปได้เรื่อยๆนะคะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก็ไปออกถนนตลาดน้อยเมื่อกี้ที่พี่เพนไปกินข้าวหน้าเป็ดอะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป แต่ขวาก็ไปได้ ไปศาลเจ้าโจซือกง เดี๋ยวพี่เพนจะไปไหว้ศาลเจ้าโจซือกง เนี่ย ตอนนี้พี่เพนอยู่ที่รถนี้นะคะ แล้วก็กำลังเดินไปเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อจะไปศาลเจ้าโจซือกงข้างบนค่ะ จะมีพวกโฮสเทลที่พักเยอะเลยค่ะ แต่ว่าพี่เพนจะไปต่อจนสุดแม่น้ำเลยนะคะ เพราะว่าพอเลี้ยวก็คือเข้าศาลเจ้าเลย เนี่ยที่เห็นอาแปะนั่งอยู่อ่ะ สุดทางนั้นพอเลี้ยวเข้าไปก็คือศาลเจ้าโจซือกงเลย มาบ่อยจนรู้ทางหมดแล้ว มันซอกแซกซอกแซกเพราะมีบ้านซอยเล็กซอยน้อยเต็มไปหมดค่ะ แต่ว่ามาบ่อยจนจำได้ ทางมันก็ซอกแซกเนี่ยถึงแล้วค่ะศาลเจ้าโจซือกง หน้าศาลเจ้าจะอยู่ตรงข้ามกับลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเป๊ะเลยเนี่ย นี่ศาลเจ้าโจซือกงศาลใหญ่นะคะ แล้วก็เจ้าก็องค์ใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูขลังมากอ่ะ
รู้สึกจะเป็นศาลเจ้า
องค์สีเขียวๆอ่ะ องค์ใหญ่มากอ่ะ อุ้ยไม่เขียวอ่ะ วันนี้ทำไมออกองค์สีน้ำตาล <laughs> จำผิด พี่เพนจำผิด เข้ามาก็มีจุดขายธูปเทียนนะคะ แล้วก็มาไหว้ท่าน องค์ใหญ่มากค่ะ ขออนุญาตนะคะ ด้านข้างก็จะมีสิบแปดเซียน สามสิบหกเลยค่ะที่นี่ สามสิบหกเซียน สามสิบหกเทพเจ้า มีข้างละสิบแปด พ่อกวนอูค่ะ ทั้งหมดกี่ดอกธูป
ไม่รู้กี่ดอกแต่ว่าเขาเขานับมาแล้วไง มาแจ้งว่าวันนี้เรามาไหว้ศาลเจ้าโจวซือกง ขอฟ้าดินรับรู้ ในกุศลจิตของเราในครั้งนี้ด้วยเถิด ความอธิษฐานของข้าพเจ้าจงถึงความ สำเร็จ ห้า
เป็นการไหว้แบบแต้จิ๋วจะต้องไหว้ฟ้าดินก่อนนะคะ
อืม
แจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่
คือว่า วันเดือนปีเกิด
วันเดือนปีเกิด ถ้าเป็นแบบไหหลำจะไหว้ในศาลก่อนนะคะ แล้วก็ถางกระถางฟ้าดินจะอยู่ข้างนอก เฮียทำไมที่นี่มันไม่ไม่เป็นทวารบาลอะ
ใครบอกอ่ะ
ฮะ
ใครบอกพอเราจะอยู่ของเขาจะอยู่ตามนี่อยู่หน้าประตูเลยก็ติดหน้าประตูไว้เขียนรูปหน้าประตูไง
เอาก็ อ๋อ แต่ก็คือเขามาปักไว้หน้าสิงโต
นี่ไง เห็นไหมทวารบาลก็จะเป็นอิบเอียงอีกใช่ไหมนี่จะจะเป็นทั้งบุญบูนี่จะอย่างนี้จะเป็นแบบทวารบาลแบบเขาเรียกอะไร อ่า พระหบดีอะไรเสนาอามาตย์เนี่ย
อ๋อ
อืม
ตรงเหนือสระน้ำจะเป็นรูปเสือกับมังกรนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นเสือ ด้านหนึ่งจะเป็นมังกร ทำปอฮุกกับพระสังกัจจาย พี่เพนไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าเป็นไทยพุทธ แต่ว่าแฟนเป็นคนจีน ก็แนะนำ แต่ก็จำไม่ค่อยได้ ขนาดพาไหว้เจ้าตลอด ความจำสั้น
พุทธมหายานก็จะนับถือพระพุทธเจ้าสามพระองค์ ก็คือทางขวาสุดเนี่ยทางซ้ายสุดทางด้านนี้ก็จะเป็นพระอมิตตพุทธเจ้า องค์กลางก็จะเป็นพระศรีสักยมุนี ส่วนองค์ซ้ายจุดสังเกตก็จะถือคนโทหม้อน้ำทิพย์ก็คือหม้อยา เป็นเป็นพระพุทธเจ้าที่เป็นพระหมอนะ
อ๋อ อ๋อ
เวลาคนจีนเขาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าต้องการปรุงยารักษาโรคอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
ก็จะมาขอบารมีพระเจ้าองค์นี้เพราะว่าท่านมีปณิธานในการ
อ๋อ
ช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้น ทุกข์อ่านี่นั่นก็คือพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแต่ของไทยถ้าหินยานหรือ
อ๋อฮะ
เถรวาทก็จะมีพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว แล้วก็ด้านนี้ที่เห็นด้านหลังนี่ไม่สังฆจายสังฆจายคือพระพระอริยสาวกพระพุทธเจ้าของพระสมณโคดมใช่ไหมแต่สังฆจายนี่ไม่ใช่
อ๋อฮะ เออ
ของ
พระศรีอริยเมตไตรเหรอ
พระลักษณะอ้วนๆนี้คือเป็นเป็นพระศรีอริยเมตไตร
อ๋อ
คือเป็นโพธิสัตว์ที่กำลังจะไปจะมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าใน
ในภพชาติใหม่
อ่า ใช่
ในศาสนาไอ้ใน
ใช่ในภาข้างหน้าอ่า
อื
เป็นพระพุทธเจ้าว่าที่พระพุทธเจ้า
ม อ๋อ
อ่า เป็นพระโพธิสัตว์ อันนี้ก็คือหน้าตายิ้มแย้ม ถ้าเป็นถ้าเป็นคติของอ่าศาลเจ้าเนี่ย ศาลจิตของเจ้าเนี่ยนะก็จะต้องหันพระพักตร์หันหน้าเนี่ยรับแขกก็คือเรียกคนเข้าเข้าศาล ใช่ไหม อ่าทีนี้มาดูมีพระโพธิสัตว์อีกองค์หนึ่ง ในศาลจะมี ที่ใหญ่ๆจะมีสององค์ไม่ใช่ยังไม่ให้ดูนี่
เจ้าแม่กวนอิม ศาลเจ้าทุกที่พี่เพนสังเกตมักจะมีสระน้ำอยู่ในศาลนะคะ น่าจะเพื่อความสงบร่มเย็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมค่ะ แล้วก็อุ้ยท้อผอศักดิ์
นะ
องค์นี้เป็นพระโพธิสัตว์
เป็นพระโพธิสัตว์เหมือนกัน
อุ้ยท้อผอศักดิ์เนี่ยนะ
อุ้ยครับอ่ะ สูงสูงเทียบเท่าสูงเทียบเท่าเจ้าแม่กวนอิมเลยนะนี่
อ๋อ
กวนอิมผูสักเนี่ยนี่ก็อุ้ยท้อผอสักนะ
อ๋อ
อ่า อุ้ยท้อผอสักนี่มีไว้เพื่ออะไร
เพื่อ
อุ้ยท้ออยู่ที่ไหนคนก็จะมารวมกันที่นั่น
อุ้ยท้อคืออะไรอ่ะ
อ่า อุ้ยท้อคือชื่อจริงๆท่านเป็นโอรสของกษัตริย์นะ ก็คือมีตำนานเล่าว่ามี พระมหามีกษัตริย์อยู่องค์หนึ่งมีราชบุตรอยู่ ห้าร้อยหรือพันหนึ่งผมจำไม่ได้นะ ทุกองค์เนี่ยทุกคนเนี่ยมีมีปณิธานที่จะเป็นพระพุทธเจ้าหมดเลย อ่าท่านก็จะเป็นท่านก็อยากเป็นพระพุทธเจ้าเป็นการอยากสำเร็จเป็นการแต่ถ้าพอท่านรู้ว่าพี่พี่ของท่านก็มีปณิธานอยากเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหม
อืม อืม
ท่านก็เลยบอกเอางี้แล้วกันท่านน้องสุดท้องใช่ไหม
เออ
ท่านน้องสุดท้อง ท่านก็จะเป็นโพธิสัตว์เพื่อ อ่าดูแลพระศาสนาน่ะ
อ๋อ
นึกออกไหม อ่าเป็นเหมือนเป็นกาดอ่ะดูแลพระศาสนา
รอเชียว
จนกว่าจนกว่าพี่ๆของท่านน่ะ เข้าถึงกายของพี่พี่ๆของท่านทุกพระองค์แล้วท่านถึงจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์สุดท้าย
อือฮึ
อ่าในระหว่างนี้ท่านก็จะเป็นเหมือนกับเป็น เป็นกาดอ่ะเป็นผู้ดูแลรักษาศาสนานะ สูงนะ โพธิสัตว์เนี่ย
แล้วเขาเขาจริงๆเขามาขออะไรจากท่านนะ
ขอเหรอขายที่ขายที่ดิน ขายขอได้ทุกเรื่องสักกระเบือยันเรือดำน้ำเหมือนเหมือนเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยแหละ
เหรอ อ๋อนี่ก็รู้สึกจะผ่อสักอะไรเหมือนกันนะเนี่ย
ขายขาย อะไรนะ
เนี่ย
อ่าอันนี้
ตีจ้างอ้วงผ่อสัก
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นพระอาหารโปรดวิญญาณ เพราะว่าเป็นอ่าอันนี้เขาเป็นอ่า
เหรอ
เป็นราเป็นราชบุตรของอ่าเกาหลี เป็นองค์ชายอ่ะอ่าเป็นองค์ชายเกาหลีนะ
อ้าว เหรอ
อ่าแต่ว่า
อ้าวแล้วทำไมไม่จีนนะ
ก็ ก็จีนนั่นแหละคนจีนเขานับถือไง เหมือนมันมีปณิธานเหมือนเหมือนพระไภสัชยคุรุพุทธอ่ะแต่นี่โปรดวิญญาณอ่ะ
อยู่เหมือนพระถังซัมจั๋งเลยแต่งตัว
อ่า นี่โปรดวิญญาณโปรดวิญญาณ
อืม
อ่าโปรดวิญญาณเชื่อแบบ
กวนอิมโปรดสัตว์บนโลกมนุษย์ตี้จ้างอ้วงโปรดวิญญาณให้พ้นทุกข์อ๋อ
อ๋อ
อันเนี้ย
ไม่ใช่อ๋อโอเคครับครับ
ร้อย
เดือน นะครับให้เป็นแสงสว่างไสวนะครับเหมือนเทียนอากงนะครับ
อย่าลืมมาไหว้เจ้าแม่ทับทิมริมแม่น้ำกันด้วยนะคะ
อ่าเป็นที่
เทพธาตุน้ำ
เทพโชคลาภ มีทั้งห้าองค์
เฉพาะแห่งเจียนี่เทพธาตุทองเหรอ
อ่าใช่
มาเที่ยวกันนะคะ ตลาดน้อย เป็น ถนนสายอาหารแล้วก็ ถ่ายรูปจิกๆมีภาพ เขียน จิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็มาไหว้เจ้า พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ